เราจะมาเราจะมาเล่าประวัติจิมมี่กันดีกว่าเริ่ม ตอนเช้าจิมมี่ทำการเดินไปชื่อจริงก็คือ G-man ถ้าไม่ก็กลายเป็น Skibidi Toilet กันนะ ตั้งแต่เป็นตัวเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเจ็ดสิไปไปดูกัน ตอนเช้าจิมมี่ไม่ใช่ดิตอนเช้า G-man ชื่อจริงชื่อว่าจิมมี่ นะจิมมี่ทำการเดินไปเพื่อทำการออกหยิบกระเป๋า เอ่อกระเป๋าฉันอยู่ไหนเหรอ จนจิมมี่ทำการไปทำงานครั้งแรกที่ เอ่อ มันจะง่ายๆเลยนะเพราะว่าจิมมี่นะเขาเคยเป็นพนักงานบริษัทมาก่อน นะจิมมี่ทำการเดินไปและพร้อมจะไปที่บริษัทของเขาซึ่งบริษัทของเขาอาจจะเป็นบริษัทที่เอ่อ สังคมมันเกย์เออ ตอนนั้นที่ตอนนั้นจิมมี่ทำการเดินไป แล้วก็เจอสิ่งที่มันประหลาดจิมมี่จะบอกว่า นั่นอะไรกันนะฮะ นะจนจิมมี่ได้รู้ว่านั่นคือชายคนหนึ่งที่ตัวดำๆลองดูเอาแล้วกันชายคนนั้นที่ชื่อว่า Shadow Chicken เขาคือชายคนหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมามาก่อน แต่หลังจากนั้นเขาก็เห็นเขาก็ไปคุยกับเขาเอง จะตัดสินใจต้องการไปคุยกับคนนั้นและก็บอกกับเขาว่านี่คุณไม่กลัวไม่อาบน้ำหน่อยเหรอตัวคุณก็ดำแล้วนะ นะทางฝั่งเขาอีกขิงได้พูดว่า และคนนี้ก็และคนที่ไม่มีชื่อบอกว่าเจ้าไม่รู้หรอกว่าจะโดนอะไรจิมมี่ก็เลยสงสัยก็เลยตอบว่า จิมมี่เนี่ยแล้วทำไมไม่แล้วทำไมไม่ไปกลับบ้านคุณล่ะนี่บ้านของคุณเหรอ นะโดยโดยชายดอกเขาก็เกรงใจเขาทำการเขาก็หายไปกับตา จิมมี่เขาไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวทำงานสายหรอกตอนนั้นลูกน้องเขามาถึงแล้วแต่หัวหน้ายังไม่ถึง นะลูกน้องก็ทำการเล่นเกมไปตามสบายใจ นะจิมมี่ทำการเดินไปเพื่อข้ามถนน แต่ก็ไม่รู้รถหรือเปล่าเพราะว่าครั้งก่อนจิมมี่เคยโดนชนรถชนมาก่อนเขาก็เลยตัดสินใจไม่มีรถสักคันเลยเขาก็การเดินไป นั่นคือร้านฟู้ดแต่มันคืองานออฟฟิศที่เราต้องทำ นี่คือครั้งแรกที่ฉันทำงานสินะตอนนั้นจิมมี่งั้นเขาเคยเป็นคนเอ่อเจ้าของบริษัทร้านฟู้ดฟาสต์ฟู้ดมาก่อนแล้วก็โดนไล่เจาะเขาเขาโดนไล่ออกนอกเนื่องจากเขาเป็นโจร ถึงแล้วสินะแล้วทำไมก็ไม่มีใครสร้างอ่ะนะ อ๋อ หรือไปอีกที่หนึ่งนี่หว่าจิมมี่ทำการเดินไปอีกที่หนึ่งซึ่งที่นั่นโคตรไกล นั่นคือ ออฟฟิศออฟฟิศ G-man ใช่ไม่ดิออฟฟิศ G-squad และคนอยู่ในนั้นจะดูใครไปดูกันณออฟฟิศ G-squad ทุกคนได้ทำการรอทุกทำการรอ Jimmy ไม่ก็จะเอ๊ะคนหนึ่งหายไปไหนวะไม่ก็จะเป็นไมเคิลแจ็คสัน เบอร์เซเกอร์ มาเฟีย หรือสวะ และก็อ่า คนนี้ด้วยต่างหากแล้วก็คนอื่นเยอะมากมายส่วนอีกคนหนึ่งแม่งหายไปไหนวะ แล้วอยู่ในรูปภาพมั้งอ้าวชิบหายแม่งคนอื่นคนที่อยู่ในรูปภาพน่าจะหายแล้วเหรอ นะไม่ใช่หรอก Jimmy ต้องมานั่งแทนเพราะว่าหัวหน้าจริงๆเขามา ไม่ดิ ไม่ดิคนหนึ่งน่าจะลามั้ง ตอนนั้น Jimmy ต้องการมาถึงที่ออฟฟิศที่นานแสนนาน เขาต้องเจออุปสรรคมั่งทั้งโดนรถชนทั้งโดนคนรังแกหรือว่าคนไถ่ตังค์ แล้วก็ถึงจริง อ่ะ นี่สินะที่ถึงจริงๆนาชิเป๋งเลย เพราะเขาก็ตกใจ เขาได้สิ่งนี้ ก็ต้องอึ้งเลยว่าบอสไปไหนมา อ่า พอดีฉันเดินมาจากบ้านอ่ะบ้านไกลซะด้วยสิ เนี่ยและบอสเกอร์ก็พูดว่า อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมรอได้ใช่ไหมไมเคิล ไมเคิลฮัลโหลโอเคไมเคิลจะไป นั่นที่ที่ Jimmy ที่มาสายเขาทำการเดินไป และคนอื่นก็จะคุยอย่างสบายใจเขาก็ไม่รู้ว่าสถานหาคืออะไร เออเปิดมาถึงก็วุ่นวายเลยดิ ให้ตายสิ นี่งานวันแรกมันวุ่นวายขนาดนั้นเลยเหรอ โธ่ บ้าจริงโอ้ my god อย่าบอกว่าครั้งแรกที่ทำงานเยอะๆขนาดนั้นเลยเหรอแล้วฉันไม่ได้เก็บกระดาษด้วยซ้ำโอ้ my god สังคมมันกลมสังคมมันเกย์เฮ้ยไม่ใช่ อ๋อฉันจะวางกระเป๋า โอ้ยกระเป๋าทำไมมันใหญ่จังวะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันแบ่งกระเป๋า มันไม่ใช่เหรอเออ อ่ะในเวลาทำงานนะ อ่ะเปิดประตู อ่านี่มันอะไรของฉันวะเนี่ย เอาล่ะได้เวลาได้เวลาเอ่อได้เวลาเข้าแล้ว เอาล่ะทุกคน ฟังฉันไว้ดี วันนี้ฉันมีงานนำเสนอ นั่นก็คือ เออคืออะไรครับ สว่าน แกเลิกพูดเลยไหม ฉันเกลียดแกตั้งแต่ที่แกน่ะ นะทำกับฉันตั้งแต่ที่เตะไข่ที่โรงเรียนอ่ะอ๋อผมขอโทษครับ Jimmy ผมไม่ได้ตั้งใจเรียกฉันว่า G-man สิ ครับท่าน G-man เอ่อ G-man ครับ อ๋อว่าไงมาเฟียในฐานะเป็นเด็กใหม่ แล้วก็บอกว่าเห็นเห็นนั่งแกพวกนักเลงอยู่สินะ เอาล่ะในฐานะเด็กใหม่ ตามฉันมาขึ้นห้องดีๆนะพอมาเฟียได้เห็นเขาทำการอึ้งเลยว่าทุกคนยังไง สู้ๆนะมาเฟีย ฮิฮิอุปากมาเฟีย นั่นแหละ อืม นะมาเฟียจึงตัดสินใจทำการเดินไปที่ห้องเขา เขายังไม่รู้ชะตากรรมคืออะไร อะไรวะเนี่ย เอาล่ะมาเฟียว่าบะมันเกิดอะไรขึ้น คือผมเป็นฐานะเป็นเด็กใหม่ และผมเคยทำร้ายคน ตรงแถวปากซอย และตอนนั้นผมได้เห็นคุณ G-man ครั้งแรก ผมก็เลยขอสมัคร เอ่อ มีอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าให้งานที่แกทำไว้ ก็คือ งานเล็กๆเลยนะ นะในขณะที่ Jimmy ทำการไอ้นี่อยู่ ในขณะในขณะที่ Jimmy กำลังตามหาของอยู่ มาเฟียทำการ อะไรรู้ไหมขโมยกระเป๋า เอาล่ะได้เวลาหาของอะเอาล่ะมาเฟีย รอสักครู่ อ๋อได้ครับผม เอาล่ะ เอาล่ะเสร็จฉันละฉันก็บนกระเป๋าไปขาย เอาล่ะมาเฟีย ฉันได้ละงานที่แกจะทำเหรอ อ่าอยู่ไหนนะ เออมาเฟีย มาเฟีย มาเฟีย นี่แกหายไปไหน ถามทุกคนข้างล่างสิ นี่ทุกคนเห็นมาเฟียไหมอ๋อไม่เห็นครับ ผมไม่เห็นครับ
<laughs> ไม่เห็นนะครับหัวหน้าไม่เห็นนะครับ
ผมก็ไม่เห็นด้วยครับอ้าวเหรอ โถ่ย เราบอกต้องไปหาหามันอีกแล้ว จนสุดท้าย Jimmy ทำการเติมตามหากระเป๋า ของเขาที่เก็บเอาไว้ตั้งแต่ตอนเด็ก แต่เขาไม่รู้ว่ามันตอยู่ตรงไหน แล้วปะ เอ๊ะมันต้องอยู่แถวๆนี้สิ พอดีฉันเตรียมคุกกี้ขนมไว้อะ เดี๋ยววะ ฮะอยู่ไหน ถ้าฉันได้เจอแล้วฉันจะฉันจะไล่แกออกแน่เจ้ามาเฟีย ไหนไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เออโอ้ เอ้ย อ่าฉันได้กระเป๋ามาแล้ว เอามาเจ้ากระเป๋า เดี๋ยวเวลาไปขายแล้ว ฉันได้กระเป๋ามาเรียบร้อยแล้ว เอาละหัวหน้าจะไม่เห็นเดี๋ยวละ แน่ ในฐานะเรารวยเลยนะ ไม่นะแป้เลยนี่ว่ามันก็ยากขนาดนั้นอะ แม่ได้เวลาวางอะ ไหนดูสิว่าฉันได้อะไร เนาะเปิดออกมา โอ้โห ฮะ ทองก้อนใหญ่เหรอ ฮึม ได้ว่าทองราคาแพงนะเนี่ยได้เวลาไปขาย ฮะ เอาไงดี ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอยู่ตรงนั้นผัว เอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คุณคุณมาเฟีย แก อีแกบอกเออเออเอ้าไม่ใช่มาเฟียเลย อ่าคุณครับ อ๋อ เออมีอะไรเปล่าครับอ๋อมีอะไรเปล่าครับ เห็นกระเป๋าผมไหม ก็ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับผมกระเป๋าน่าจะอยู่เอ่อ ตรงนู้นนะครับผมเห็นมันมีทองด้วยอะนะไม่รู้กระเป๋าใครผมก็แค่มาเดินเล่นเฉยๆอ๋อ ก็แล้วไปอย่าคิดคุณขโมยทองนะผมไม่ขโมย เนอะคุณคิดว่าผมขโมยเหรอผมไม่ทหารนะเฟ้ยผมมี อาร์ พี จี โอเค โอเคโอเคโอเค อ่ะกระเป๋าของฉันเอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้วทองฉันหายไปไหน อย่าบอกว่าแกปลอมตัวแล้วก็มันเป็นมาแล้วบอกแกเป็นมาเฟียไม่ใช่เขาเดินมาตรงนู้นแล้ว ตรงบ้านคุณเหรอฮะ ถ้าเกิดฉันถ้าเกิดว่าแกน่ะ ขโมยทองฉัน ฉันจะแจ้งตำรวจจับแก โอ้ไม่ต้องใจชี้ผมเลยครับผมอ๋อแล้วแต่ถ้าเกิดแกตายนะ แกไม่รอดแน่ ฮู้ เนี่ยนี่นะฉันรอดโอ้ยนี่นะกูรอดไปได้อะฮะ ไอ้โง่เอ้ยฉันปลอมตัวตั้งหาก สุดท้ายมาเฟียก็เป็นตัวร้าย หลังจากที่ Jimmy ทำการเดินไป นั่นก็เดินไปที่บ้านของตัวเองเพื่อเอาชีวิตรอดเขาไม่อยากทำงานนี้ก็จริงอยู่แต่มาเฟียก็หนีเช่นกัน เข้าบ้านมาเขาก็พร้อมเสียจากกระเป๋าแล้วก็ร้องไห้อย่างสบายใจ เอ้ย ได้เวลานอนแล้ว เออ และเรื่อง Jimmy ก็ได้จบไป อี พี หนึ่ง